เฮ้ยอ๋อทัดนิ้วถุงมือก็เพิ่งเห็นใส่วันนี้แหละ <laughs> ทำไมไม่ เอามีดถืออันนู้นอันนี้จับหมูกรอบ
อ๋อเออใช่ เหรียญ10 บาทบางทีคนเราดวงดีได้ทอง
ทอง10 บาทหรือทองบาทหนึ่งสลึงหนึ่ง
ทองแผ่นที่ไปแปะพระน่ะ
เพื่ออะไรอ่ะ
ไม่ได้บุญไง
อ๋อ
ใช่ป่ะ
<laughs> ดูใกล้ไป ถ้าเกิดผมสั่งกลับบ้าน3 กล่อง4 กล่องผมก็ตัก10 อย่าง10 ถุง10 ถุง10 ถุง ไม่ว่าใช่ไหมล่ะ
สมมติก็จะดึงไปหลังร้าน
โอ
แล้วก็เอาน้ำยาร้อนๆตักราดทีละกระบวยกระบวยกระบวยจะได้เข็ด
้ ร้านนี้โหดชิบหาย
อะไรนะร้านขนมจีนแม่มาลาเหรอโอ้โห โอ้โห อร่อยจังเนี่ยดึกแล้วยังไม่นอนเช้ายังไม่ได้นอนเมายังไม่ได้ถอนไม่นอนไม่นอนฉันนอนไม่หลับ ดึกแล้วยังไม่นอนเช้ายังไม่ได้นอนเมา
เพื่ออะไรครับเนี่ย
ไม่แล้วไม่แล้ว
เออ
วันนี้คือ มาร้านขนมจีนแม่มาลาก็มาโปรโมทอ่ะมึงก็มีมาให้เห็นด้วยเหมือนก็มาแข่งกันเนี่ย มึงจะมาแข่งกันมาคนละที่กันมึงคิดได้ไงเนี่ย
ใช่
ใช่ มันใส่เสื้อตัวนี้อยู่แล้ว เช้าตื่นมาก็ใส่เสื้อตัวนี้จะพาหลานไปกินข้าวเพราะหลานไม่สบายแล้วก็โทรไปถามพี่ดาวพี่ดาวอันกี่โมงเทปเดียวใช่ไหมพี่ดาวบอกเอาแล้ววันนี้อยู่ไหนอ่ะเนี่ยอยู่นครนายกเอ้าพี่เท่งเขาไปรอวันนี้อ่านเท่งโหน่งเอ้า อ๋อเขาเปลี่ยนวันแล้วก็ส่งไปบอกแล้วผมลืม เหยียบหูตาเหลือกเลยทีเนี้ย
ไม่ต้องเหยียบหรอก
ทำไมอ่ะ
เพราะ ไม่ยังไงเรามันไม่ใช่เป็นรายการในสตู
ไม่ได้ไม่ได้
มันก็รออยู่แล้วเพราะ
ไม่ได้เพราะว่า
รอมาทั้งชีวิตอยู่แล้ว
มันเค <laughs> ยสายแล้วไงก็เนี่ยเราหายกันแล้ว <laughs> เรื่องสาย วันนี้มาร้านขนมจีนแม่มาลาน้ำยาเท่งเถิดเทิง
วันนี้วันจันทร์
วันจันทร์ปกติร้านจะหยุดนี่เห็นบอก
ร้านจะหยุดเมื่อก่อนนู้นนะ
แล้วทำไมเดี๋ยวนี้ต้องมาเปิดวันจันทร์เหมือนเดิม
ฝัน จริง
ฝันว่าอะไร
ฝันวันจันทร์ก็มาเข้าฝันวันจันทร์ก็มาเข้าฝัน บอกว่าทำไมต้องวันจันทร์มันไม่ดีหรือไงต้องปิดด้วยแล้ว
อ๋อน้อยใจ
วันอื่นเขาเปิดหมดเลยมัน
น้อยใจ
น้อยใจ
วันจันทร์น้อยใจ
วันจันทร์น้อยใจ
ก็เลยมาเข้าฝันว่าคุณเท่งเปิดเหมือนเดิมนะไม่งั้นฉันไม่ยอมตอนนั้น <laughs> ดื่มแล้วดูด <laughs> คนบ้าวันจันทร์มาเข้าฝันแต่ก่อนหยุดวันจันทร์ไปทำอะไรพี่เท่งเดี๋ยวก่อน
ไม่ได้ไปบ้านสวนไง
แล้วมันหยุดเพราะอะไร
ก็
พักผ่อน
มีเวลาไปบ้านสวนแล้วก็ให้เด็กมันพักผ่อนมั่ง
โอ้มันทำทุกวันเลย
แต่ก็อีกอย่างคือพอวันจันทร์ปั๊บเนี่ยก็ เด็กเฝ้าร้านจะมีอยู่มัน5-6 คนด้วย
ทำอะไร
ลูกค้าเขาจะมาไงอ้าวปิดเหรออ้าวปิดเหรอปิดเหรออะไรเงี้ย ใช่ป่ะ
ก็เลยแบบทนกระแสไม่ไหว
เลยเฮ้ย ใช่ก็เลยเอ้ยเอางี้วันจันทร์ใครอยากหยุดก็หยุดนะ ใครไม่อยากหยุดก็ทำงาน
นี่บอกเด็กแล้วถ้าเกิดมันพร้อมใจกันหยุด5 คนสมมติมี5 คน แล้วมันจะทำไงเราก็ต้องทำเอง
ถ้าพร้อมใจอยู่กัน5 คนนะ
ก็คุณเป็นคนพูดเองคุณเท่ง
อันนี้เขาเรียกว่ามึงพวกมึงปฏิวัติ
ก็คือผัดกันหยุดไป
พอหยุดไปแต่เปิดวันจันทร์แล้วมันก็ไม่มีใครหยุดอ่ะ
นั่นก็ได้ทำงานกันนะ
มาทำงาน
แล้วลูกค้าก็ยังมีเหมือนเดิมมาเรื่อยๆถ้าวันจันทร์นะ
ใช่ มาเรื่อยมาเรื่อย
มาเรื่อยๆและถ้าพี่เท่งหยุดไม่ได้รายการ คนที่จะออกจากบ้านก่อนเนี่ยมาร้านเนี่ยเป็นพี่เท่งหรือเป็นมาลา
เป็นพี่
มาทำอะไรกี่โมงกี่โมง
ตี 4:30 ตี 5ประมาณนี้ตื่นแล้ว
มาเปิดร้านหรือมาทำอะไร
มาดูผักเผือกเรียบร้อยหมด เสร็จแล้วเราก็มีอะไรทำเราก็นั่งช่วยเขาหั่นผัก ช่วยหั่นผักอะไรแล้วก็มาช่วยเปิดร้านอะไรเงี้ย
ช่วยไป
เพราะร้านอ่ะเปิดเนี่ย10 โมง
ก็โหมีเวลาหั่นผักเยอะแยะเลย
แต่9:30เนี่ยลูกค้าเข้าแล้ว
แล้วเด็กมัน
เราก็เริ่มเฮ้ย ทุกอย่างคือเหมือนจะบอกว่า9:30ต้องเปิดนะแต่ทุกวันเนี่ย
คือขาย10 โมง 9:30เปิดเลย
ก็พร้อมแล้วทุกวันก็พร้อมแล้ว เสร็จแล้วก็มาสัก9 โมง 9 โมงเราเข้าบ้าน
ไปทำอะไร
อาบน้ำนะ
แล้วก็รับเมียออกมา
อาบน้ำอาบท่าแล้วก็รับ แม่มาลามาที่ร้าน
ทำไมต้องเป็นตรงนี้ใครมาดู
มาลาดู
อ๋อเมียตะเวนดูกี่ที่ก่อนที่จะมาลงตัวตรงนี้
หลายที่ หลายที่แล้วมีบางตลาดเขาให้ฟรี
อ่าฮะ
เขาให้เราอยู่ฟรีเลยแต่มันเป็นล็อกอะ ซึ่งมันไม่ตรงคอนเซปต์เราไง
อ๋อมันก็แคบ มันก็แคบไป
ใช่ป่ะ
อ่าฮะ
พอมาเจอตรงนี้เข้ามันโอ้โหสี่แยกเลยเนี่ย
น่าเด่นเลย
เราก็ปลูกร้าน หลังใจเราคิดไง ใช่ป่ะอันนี้ย่างปีที่3แล้ว
เนี่ยนะเข้าปีที่3
ไวนะแป๊บเดียวนะ
ไวมาก
ย่างปีที่3แล้ว ใช่
อันนี้ฝนตกหรือว่าเป็นน้ำอะไร
เปิดสปริงเกอร์ข้างบนหลังคา
เดี๋ยวผมเอาแอร์มาลงให้ 20,000 BTU อยู่ไหม เดี๋ยว
โอ้คน ลูกค้าจะขี้แข็งนะงั้นนะ
แต่เป็นแอร์เก่านะเอาไปซ่อมหน่อยคอมเพรสเซอร์มันเสีย
โอ้อย่ามาเลยพละงั้นนะ
เฮ้ย ลูกค้ามาตักเองเลยเหรอ
ใช่
พี่เอาไปเยอะๆได้เลยนะฮะชอบกินผักตักได้เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตามสบายตามสบายไม่ว่ากัน
ฟรีสไตล์เลย
ปีจะตายเนี่ยถ้าเกิดผมสั่งกลับบ้านเนี่ย2 กล่องเนี่ย ครึ่งถุงใหญ่ๆได้ไหมว่าไหม
ไม่เรามีถุงให้ก็ถุงเราถุงแค่นี้เนี่ย
อ่ะถุงแค่นี้แต่ผมชอบกินผักเนี่ยผมตัก10 ถุงอะ
โดนซ้อมหน้าร้านโดนซ้อมหน้าร้าน อันนั้นน่ะ มีแผนกเก็บแขกอยู่มันก็เยอะไปเขาจะถามว่า ตักไปทำไมเยอะตักไปฝากพ่อฝากแม่คุณเหรอครับ อะไรอย่างนั้น
มีไหมเคยมีลูกค้าแบบเห็นเป็นร้านตลกไงก็เลยแบบเฮ้ย เล่นชอบเล่นอะไรเงี้ย
อ๋อมี
แกล้งเงี้ย
เอาปกติมีแต่เขาหยอกเฉยๆ
เขาหยอก
เขาหยอก
แต่ถ้าเรื่องจริงๆถ้าเกิดผมสั่งกลับบ้าน3 กล่อง4 กล่องผมก็ตัก10 อย่าง10 ถุง10 ถุง10 ถุง ไม่ว่าใช่ไหมล่ะ
โดนซ้อม ไม่ว่าเลยไม่พูดเลยเพราะถือว่า เกิน limit ความอดทนแล้ว
<laughs> มันโตๆกันแล้วนะ
ก็ส่วน
มันต้องรู้
มากก็จะดึงไปหลังร้าน
โอ
แล้วก็เอาน้ำยาร้อนๆตักราดทีละกระบวยกระบวยกระบวยจะได้เข็ด
้ ร้านนี้โหดชิบหาย อ๋อลูกค้าจะได้เข็ด
บางคนจานนึงนะตักผักแบบ คนชอบกินผักนะเราเห็นแล้วเราเห็นเราชื่นใจว่ะ
เรารู้ว่าเขาไปกินแน่นอน
ก็ตักใส่จานเขาไง
เขาไม่ได้แกล้ง
กินแล้วเรามองว่า เป็นคนรักสุขภาพ พี่เข้าไปคุยกันแล้วบอกคนนี้ดีมากเลยนะ พูดจากใจนะดีมากเลยเนี่ยคนที่ชอบกินผักดีที่สุดแล้ว
แล้วสมมติว่าผมสั่งขนมจีนจานหนึ่งเนี่ยจะเป็นน้ำยาอะไรก็ได้ผมสั่งจานหนึ่งแต่ผมตักผักแบบนั้นเยอะๆเยอะๆพูนอย่างนี้จานอยู่นี่พูนอย่างนี้ คือกินผักไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนไปถึงขนมจีนผมไม่กินขนมจีนแล้ว ผมกินผัก <laughs> นี่ว่าป่ะ
ก็ เด็กๆก็จะส่งซิกแล้วแม่ครัวก็จะต้มน้ำได้เดือดๆแล้วรอแล้ว
<laughs> รอทำน้ำยา
น้ำยาราดเจ็ดน้ำยา
พุทธคุณ เจ็ดน้ำยาตอนแรกมีกี่น้ำยาเนี่ย
ทีแรกมีอยู่สี่
น้ำยาป่าน้ำยากะทิน้ำพริกแกงเขียวหวาน ตอนนี้เพิ่มมา3อย่าง3อย่างไตปลา
มีไตปลา
แล้วก็
มี
ไตหมูไตไก่
มือใหม่แต่หมูไตไก่มีกะทิใต้
กะทิใต้
น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยว
เดี๋ยววันนี้จะทำกระเพราอาจารย์คงให้กินเดี๋ยวจะกินอะไรจะกินกระเพราอาจารย์คงหรือจะกินขนมจีน
เดี๋ยวกินกะเพราจานคงเลยแต่ผมถามนิดนึง
ว่า
ไอ้ตรงเนี้ยมันหน้าร้านเดินเข้าพอดี ไอ้ชุดผักเนี่ย ย้ายมานี่ได้ไหม
ไม่
เดี๋ยวผมจะเดินให้ดูนะ
มันเป็น
เดี๋ยวเดินให้ดู หรือว่าเป็นโงเห้งของทางร้านนี้นะเนี่ยเดินเข้ามาปุ๊บ แทนที่จะเดินแบบมุ่งหน้าไปนู่นมาสะดุดผักก่อน
ใช่
ให้น่ากินเฮ้ยผักเขาเขียวสดนู่นนี่
ถูกต้อง
อ๋อแล้วก็แยกกันไปจะไปซ้ายจะไปขวา
ถ้าแยกขวาก็คือกลับบ้าน สั่งกลับบ้าน
เขารู้เลยพี่เท่งเขียนตรงนี้ดิ ตรงนั้นบางทีแบบเราไม่ได้มองนี่ถ้าเกิดเราเห็นมุ่งหน้าทางนี้แล้วเราดูผักมัวแต่ชื่นชมผักว่าเยอะแยะมากมายลืมมองตรงนู้นเราจะกินนี่แต่เดินกลับบ้าน
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ถาม มี เด็กๆถามทานนี่หรือกลับบ้านคะ
ทีนี้มากันเยอะๆไงทีนี้เขาไม่อ่านไงก็ไปทางนู้นอย่างเดียวเลยแต่คานนี่ไงจะทำไงแก้วิธีแก้
ยังไงก็ถามไง
เอามาสัก100 คนอย่างเงี้ยที่บอกโอ้ยทัวร์ลงเงี้ย
นี่คือร้านกู ถ้ามา100 คนมันคงไม่พร้อมใจไปกลับไปกินบ้านหรอก
อันนี้ปลูกเองหรือว่าสั่งถ้าปลูกคงไม่ทันแน่เพราะขายดี
ไม่ทันแต่ที่บ้านสวนปลูกเองปลูกเอง
ต้องสะอาดนะครับ ต้องสะอาด ตักได้เลยนะครับมาทานบ่อยไหมฮะ มากี่ครั้งแล้วครับตั้งแต่เปิดร้าน
2-3 ครั้งแล้ว
บ้านอยู่แถวนี้เหรอฮะ อ๋อมีโปรโมชั่นอะไรให้ลูกค้าไหมเอ๊ะมา 2-3 ครั้งให้ฟรีกลับบ้าน2 กล่องมีไหม
20 กล่อง
ให้ฟรี
ขาย
อ๋อ สวัสดีครับ
ไปเดี๋ยวไปดู
อันนี้การพนันหรือเปล่าต้องถามว่ายั่วยุเป็นสิ่งยั่วยุให้ลูกค้าได้มาเสียตังค์มากดหรือเปล่า
ใช่ ก็ ลูกเด็กเล็กแดงมาไง
ชอบ
บางทีเราก็มีอะไรจูงใจเด็กหน่อยนึง
ก็กดไปก็มีอะไรอยู่ข้างในในไข่โอเคก็น่ารักดี
ได้ หยอดเหรียญ10 บาทบางทีคนเราดวงดีได้ทอง
ทอง10 บาทหรือทองบาทหนึ่งสลึงหนึ่ง
แผ่นที่ไปแปะพระน่ะ
เพื่ออะไรอ่ะ
ไม่ได้บุญไง
อ๋อ
ใช่ป่ะ
10 บาทได้บุญด้วย ดูที่ว่าได้อะไรว่ามันคุ้มกับราคา10 บาทป่ะอยากรู้ว่า20ได้อะไรคุ้มไหม เอาเปิดก่อนถ้าคุ้มผมจ่าย20แต่ถ้าไม่คุ้มผมคืน
ไปกินกะเพราไปกันไป
<laughs> อยากรู้ ดูดิว่า20 บาทมันคุ้มไหม <laughs> ดูใกล้ไป
เฮ้ย โชคดีอ่ะ
บีบแล้วตามันจะออกมา
เฮ้ย
บีบตัว
ที่สำเพ็งนะเนี่ยนะเขาขายเป็นกระสอบนะ เนี่ยตกตัวไม่ถึง50 ตังค์ เขาขายถูกมาก
เฮ้ย
แค่เอ้ยคุ้มตรงนี้แหละ
เฮ้ยตาปิ้นเนี่ย เฮ้ย นี่ท่านผู้ชมนี่ เฮ้ย อะไรนะไม่ได้เหรอเฮ้ยไม่ได้เหรอเฮ้ย อะไรนะร้านขนมจีนไม่ได้เหรอโอ้โห โอ้โห อร่อยจังเนี่ยเรียกรอยยิ้มได้
เออจริงไหม
ร้านขนมจีนไม่ได้เหรอโอ้โห
คุณเท่ง จริงหรือเปล่า ก็โอเคนะน่ารักโอ้ยไป
อ่า
20 บาทคุ้มคุ้มคุ้มอันล่าง10
ได้
บาทข้างบน20
เอาไปอีกสักอันนะเผื่อเจออะไรเอา ไปกินกะเพราอาจารย์คงไหม
เดี๋ยวทำสดๆนะ
ได้
ผัดสดๆครับพี่สวัสดีครับ
เดี๋ยวสวัสดี
ไม่ใช่พี่ครับ
อ๋อเหรอสวัสดีน้องสวัสดี
อ๋อทานหมูสะเต๊ะอะไรชอบเหรอครับ มาทานบ่อยไหม
มาครั้งแรกครับพี่ปกติไปร้านพี่หน่องครับ
ครั้งแรก
อ๋อก็สลับกันมาอยู่แถวนี้เหรอ
อยู่สาทรครับพี่
สาทรไม่มีร้านขนมจีนเหรอพี่
มี
มีไหม
เหมือนกันแต่เขาอยากมาลองกินดูไง
มี ลองอยากมาลอง
ไปกินบะหมี่โหน่งเป็นไง ท้องไส้เป็นไง
โอเคครับพี่
ท้องไส้โอเคนะ อันนี้กินไปกี่ไม้นะฮะหมูเต๊ะนี่จานหนึ่งมีกี่ไม้ครับนับไหม
สั่ง 9 ไม้
10 พุทธคุณ
พี่เท่ง10ก็10ไปเลยทำไมต้อง9
9ชีวิตเราจะก้าวเดินต่อไปก้าวไปหาโชคหาลาภ
อันนี้ลดหรือเปล่าลดแบบลดต้นทุนอะไรหรือเปล่าต้อง10ไม้อย่างเงี้ย
มึงอย่าสงสัยอะไรที่ไม่น่าสงสัย
อร่อยไหมพี่
อร่อยครับ
โทษที
ได้ครับ
เดี๋ยวมึงขอเขากินเขาสั่งมากินมึงจะขอเขากิน
โทษที อร่อยอยู่แล้วผมเคยทานแล้ว ถ่ายรูปมา
ครับ
อยู่สาทรนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
มาทานคนเดียวอ่ะ เดี๋ยวนั่งเป็นเพื่อน
เขาจะกินบ่อยกว่าเขากิน
สองจานเลยเหรอ ให้น้อยหรือไงให้น้อยหรือไง ไม่อิ่มฮะโอ้นี่แสดงว่ามาบ่อยหรือว่ามาครั้งแรก
มาครั้งแรกครับ
เต็มที่เลยพี่เต็มที่เลยสวัสดีครับ
กะเพราอาจารย์คงเนี่ยคือ
โอ้ผัดตรงนี้เลยเหรอ
ผัดตรงนี้เลยเพราะเรามีตัวดูดแล้ว
กะเพราหมู79 89กลับบ้านทำไม89ต้องกลับบ้าน79กลับบ้านไม่ได้
เพราะบ้านเขาอยู่เดินเนี่ยจากนี่ไปร้านน่ะ8 9ไป1 2 3 4 5 6 8 9
กลับบ้าน 89ไม่ได้ราคา กะเพราเนื้อ8999ก็คือเนื้อจะแพงหน่อย
ใช่
แล้วพี่เท่งมีกะเพราเนื้อด้วยเหรอ
มี
อ๋อตอนนี้ทำกะเพราเนื้อด้วยแล้วแต่แยกกระทะไหม
ใช่ แยกกระทะด้วย
กระทะหมูจำได้ไหมไม่ได้เขียนไว้มันจะรู้ไหมว่าเอ๊ะไหนหมูไหนเนื้อ
รู้ ซ้ายเนี่ยหมูขวาเนื้อ
แล้วเกิดเราไม่อยู่ปุ๊บเด็กมันหยิบสลับ
เนี่ยเด็กบอกกูเองสั่งกู
อ๋อ
จำไว้พี่เท่งจำไว้
<laughs> หมูกรอบ
หมูกรอบ
แต่ชิ้นเล็กๆนะไม่ชอบชิ้นใหญ่เพราะร้านนี้ชอบสับชิ้นใหญ่ สับเองด้วย ถุงมือก็เพิ่งเห็นใส่วันนี้แหละ <laughs> โอ้ใส่ถุงมือ
นะ นี่
ต้องสะอาดสะอ้าน ทำไมไม่ เอามีดถืออันนู้นอันนี้จับหมูกรอบ
อ๋อเออใช่
ถูกต้อง
ก็ ชิ้นอย่างนี้ไหมเต็มปากเต็มคำเลยชิ้นอย่างนี้เท่านี้
ไม่เอาพี่เองเอาชิ้นเล็กเลยริมนู้นเลยเนี่ยที่บังไว้เนี่ยซอยบังนู้นวิ่งนู้นบังนู้นบังสุดท้ายนั่นแหละ เฮ้ยผมชอบกินน้ำปลา3 อันได้ไหม กล่องละ3 อันผมซื้อ10 กล่องเงี้ยได้ไหม
ได้10 กล่องได้
พูดเองนะครับ
วันนี้พอนะไม่พอเนี่ย เล็กไหมน้อยไปเนี่ย น้อยไป
อีกนิดนึง แต่อย่าชิ้นใหญ่นะผมไม่ชอบกินหมูกรอบชิ้นใหญ่เดี๋ยวผัดให้เองเลยใช่ไหม
ผัดเองเลย
วันนั้นกินยังไม่สะใจที่ไปถ่ายที่บ้านใช้ไข่เป็ดเหรอพี่
ไข่เป็ดไข่เป็ด
เพราะอะไรอ่ะ ไก่หายาก
ไข่เป็ด ไข่เป็ดมันกว่า
เวลาทานกะเพราเนี่ยพี่ถามก่อนว่า สามารถไปตักผักขนมจีนกินได้ไหม
แล้วแต่คนชอบอ่ะแต่ไม่มีใครหรอกมีมึงคนเดียวนี่แหละ
ผมชอบกินผักไงได้ใช่ไหม
ได้
บดตัวดูดอากาศยัง เฮ้ยอ๋อทัดนิ้ว แล้วถ้าปิดอ่ะ เปิดเหมือนเดิม
ไปเล่นมาก
เปิดเหมือนเดิมดีกว่า
เอาไอ้ เลเวลของอาจารย์คงไหม
โอเค ไม่ต้องขยันโอ้ยมันตาย ไม่ต้องขี้เลยได้อยู่ ประมาณนั้นเลย งานนิดเดียวพอโอเค เป็นพริกแห้งเนาะ
ใช้พริกแห้ง
สวัสดีครับเอาอะไรครับ กะเพราหมูกรอบไข่ดาวทานนี่หรือกลับบ้านครับ ทานนี่นะมากี่คนครับ มาสองคนจานเดียวหรือว่าสองจานครับ
อันนี้กะเพราจานเดียวครับวันนี้กินขนมจีนด้วย
เอาเป็นหมูกรอบหรือหมูชิ้น กะเพราหมูกรอบเนาะไข่ดาวไหมครับไข่ดาวกี่ใบ4ใบหรือ3ใบเดียวผัดคลุกไปเลยไหมหรือว่าแยกกัน ผัดแยกนะนั่งโต๊ะไหนครับ เดี๋ยวไปเสิร์ฟนะครับไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ขอบคุณครับพี่ครับเผ็ดมากเผ็ดน้อยเผ็ดกลางครับ เผ็ดกำลังด
เอาอาจารย์มา
ี เผ็ดกำลังดีนะ ตีขึ้นจมูกเลย ไข่ดาวไข่ดาว อันนี้นี่ใบนี้ โอ้โห เท่งพริกขนาดนี้ ตักคำแล้วไม่ไอเลยเอ้ยโอ้โหแล้วไม่ไอเลยเอ้ยโอ้โหระบบอะไรวะเนี่ย โอ้โอ้มันก็ยากเย็น <laughs> อันนี้เสร็จยังฮะ
ยัง
โอ้ไม่นานจังวะเนี่ย ใช้เวลาผัดเป็นชั่วโมงเลยเหรอ อ๋อนี่เป็นน้ำซุป น้ำซุปนี่ใช้อะไร
หมา
หมาอ๋อเหมือนกัน แล้วนี้ลูกค้ามาเอาเองหรือว่าอะไร
นั่งร้อยโต๊ะเลย
เดี๋ยวผมจะนั่งรอที่โต๊ะนะเขาบอกเขาจะมาเสิร์ฟ
นั่งร้อยโต๊ะเลย ลูกค้า
ลูกค้านั่งโต๊ะนู้นครับ
ตักผัก ไปได้ไหมครับเนี่ย
ตักผักไปทานกับไอ้นี่
อ๋อเหรออ๋อ
<laughs> ต้องเสียตังค์เพิ่มป่ะ
ไม่ครับผม
อ๋อไม่นะ
ครับ อันนี้ส่งสัญญาให้เด็กแล้วนะเฮ้ยเตรียมมาได้มีงาน เอาแตงมีแล้วนะฮะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับผมลูกค้า
เอาแต่เพิ่ม
ครับ
โอเคได้นู่นนี่ไม่พอมาตักได้อีกนะ
เอาได้ครับผม
โอเค
ครับเชิญครับโต๊ะไหนครับเนี่ย
ตัวนี้ครับโต๊ะเดิมเลย
ต้องรอลูกค้านั่งก่อน
ตัวนี้นะ
ครับผม
มีถังขยะไหม
มีข้างล่างครับ
โอเค
จะมาคุมหัวเหรอ
<laughs> กระดาษทิชชู่ไม้จิ้มฟันเตรียมให้พร้อมนะครับ โอ้ยร้อน <laughs> เฮ้ยเฮ้ย
อย่าดมอย่าดมครับ
อันนี้ทำกับลูกค้างี้ไหมเนี่ย
ฮะ
ทำกับลูกค้างี้ โอ้โหนี่ผัดเองดูก่อนอ่ะดูก่อนเลย
อันนี้คือเลเวลของอาจารย์คง
พริกแบบล้วนๆเลยอ่ะ
แล้วก็ไอตัวใบกะเพราเนี่ย
นะฮะ
ใส่ไปแล้วต้องรีบมาขึ้น แค่กะเพราสะดุ้ง
ไม่ต้องให้ถึงกะเพราสุก
ไม่ต้องสะดุ้ง
เอาแค่ อังๆเฉยๆ
โอ้ รถมารับแล้วครับผม
สมมุติว่าผมเป็นลูกค้า ผมสั่งกะเพราอาจารย์คงแล้วผมไม่เอาผักสดอย่างเงี้ยผมอยากได้ไอ้มะเขือที่มันต้มอยู่ในแกงเขียวหวานเนี่ยเลือดเนี่ย อันนี้ผมเอาข้างเคียงแทนน้ำซุปได้ไหม
อันนี้ซื้อต่างหาก
เฮ้ยไม่ดี
เฮ้ยเชิญข้างนอกร้านครับ
<laughs> ไม่ใช่ก็ผมไม่เอาน้ำซุป
อันนี้สัญญาณเด็กรู้แล้วเด็กรู้แล้ว ข้างนอกเตรียมไม้แล้ว ข้างหลังเนี่ยอุ่นแล้วน้ำเดือดแล้ว อันนี้เผ็ดจี้จ้าแล้วเนี่ย
ความเป็นกะเพราเขาขึ้นจมูกมาแล้วอะ โอ้โหคำแรกเนี่ยหนู ขอน้ำ10 ขวดแล้วก็น้ำแข็งเปล่าแก้ว
กินหมดแล้ว10 ขวด
อุ้ยกินน้ำวันที50 ขวด
อ๋อเหรอ
กินมาเลยกินกะเพรามานะ
แล้วเป็นกะเพราที่ว่า
กินพริกมากินกะเพรามา
เมื่อกี้เห็นผัดไหมไม่ใส่น้ำมัน
กะเพราแห้ง
ไม่ใส่น้ำมัน
คือใช้น้ำมันจากพวกหมูกรอบอะไรพวกนี้
ใช่ใช่ ตอนนี้มือถือท่าน ไม่เสียนะเสียงดังกรวมกรวมกรวมอันนี้หมูกรอบ ตามด้วยผักอะไรก็ไม่รู้ กินที่ชาวบ้านเขาไม่กินกันนะมือเนี่ย
เรื่อง
ว่า
มันแก้ความเผ็ดได้
ใช่
เดี๋ยวลองน้ำซุปก่อนนะ
จะบอกว่ากะเพราเนี่ยมีเผ็ด3เลเวลนะ เผ็ดมากเผ็ดกลางเผ็ดน้อย
จะทานกับน้ำซุปก็ ลดความเผ็ดไปได้
น้ำซุปนี่คือน้ำซุปต้องใสเหมือนตาตั๊กแตน อันนี้สูตรชาววังเขา
คือหมายความว่าเราไม่ได้ปรุงอะไรเยอะแยะถูกป่ะ
มันหวานด้วยผักหวานด้วย ซี่โครงไก่
น้ำซุปจะเป็นอย่างนั้น
ใช่
แล้วน้ำซุปพี่โหน่งหวานด้วยอะไรคะ
อันหวานด้วยรอยยิ้มร้านนู้นน่ะ
เนี่ยผมบอกเลยว่า แต่ละอย่างเนี่ย แต่ละร้านไม่เหมือนกัน สูตรใครสูตรมันเทคนิคใครเทคนิคมัน มันเป็นอาหารที่กินแล้วไม่เบื่อหรอกกะเพรา แต่สูตรใครสูตรมันนะ
ใช่ ไอ้หนุ่มเป็นคนกินอะไรน่าอร่อย มึงกินเหมือนใครรู้ไหม
ใคร
กินเหมือนพี่เปิ้ลนาคอน เนี่ยอย่างเนี้ยเนี่ยตักนู่นนี่นี่คำล้นช้อนอ่ะ
ทำไม มันจะแบบว่า มันก็พอดีคำนี่แหละพี่เท่ง
เต็มปากเต็มคำเนี่ยแล้วอ้าเต็มที่อ่ะ อ้าแบบ กินผักเก่งว่ะ โอ้โหจะ ลูกค้ากินอย่างงี้นะไม่เหมือนไม่มีห่วงกันนะไม่ห่วงเลยอย่างเงี้ยมีน้ำพริกด้วยนะแจ่วบองแจ่วปลาร้าแจ่วแมงดา
แต่ไม่มา
แจ่วปลาย่าง
มีน้ำพริกปลาย่าง มีหมูฝอยเมย่าแล้วก็มีพริกแกงป่าแม่มาลา ฝากไปให้ คุณนกด้วย
น้ำพริกอะไร
อันนี้คือ น้ำพริกปลาย่างอันนี้จะเผ็ดน้อย
ปลาย่างเป็นปลาที่ไหนปลา สิงห์บุรีหรือปลาจีนบุรี
ปลาการ
สมุทรปราการ เดี๋ยวก่อนฝาแดงฝาดำฝาน้ำตาลคืออะไร
แจ่วปลาร้าแมงดาเนี่ย
นี่นะกระปุกนี้แจ่วปลาร้าแมงดาแล้วฝาแดงอ่ะ
สีดำ ปลาร้าสุก
ปลาร้าสุกนะ แล้วก็ฝาน้ำตาล
นี่ก็สุกเหมือนกันแต่มันจะมีต่อนปลาร้ามันจะมีต่อนปลาร้า
อ๋อใส่เป็นตัวมาด้วยแต่เขาเรียกเป็นตอน
เป็นต่อนใช่
และที่ลูกค้าแบบสั่งเยอะๆที่แบบขายออนไลน์ด้วยแล้วมาที่เนี่ย
สั่งก็เยอะจะเป็นแจ่วปลาร้า
ลูกค้าส่วนมากสั่งอะไร แต่ไม่มีตอน
ไม่มีต่อนแจ่วปลาร้า
เอาแบบไม่มีตอนโอ้
บางคนไม่ชอบกินเผ็ด
ก็
ขายเป็นขวด
โอ้น้ำพริกนมจืด เพื่ออะไรวะน้ำพริกนมจืดไม่ต้องไปอะไรมากมายเลยซื้อน้ำพริกไปอย่างเดียว
ใช่
แล้วผักไปหาซื้อที่ตลาด ซื้อตุนไว้ซื้อเก็บไว้ นี่กี่โมงปิดร้านพี่เท่ง
2 ทุ่ม
วัน ทุกวันเปิด10 โมง
เปิด 9:30 10 โมงก็ได้
ปิด2 ทุ่ม
ปิด 2 ทุ่ม
หลังจาก2 ทุ่มทำอะไรในร้านนี่กลับบ้านกลับช่องเก็บของกลับบ้าน
เดี๋ยวเจ้าของร้านจะนั่งเมากัน
นั่งเมาส์กันคุยกัน
เมาไม่ใช่เมาใช้คำว่าอาบ
โต๊ะไหนนั่งประจำเวลากิน
นี่ตัวนี้
ถ้าโต๊ะนี้นั่งกินโต๊ะนู้นเวลาไล่ขายน้ำพริก
ใช่
แล้วก็มีเล่นไพ่ในห้องพิเศษ
นี่มี
โอ้ย
เอามีก็มีก็ได้ตามใจงั้นตามใจลูกค้างั้นนะ
ก็มีหน่อยเล่นกันลูกหลานโถไม่ใช่ได้เสียเอาสมมุติเลยนะ เนี่ยผมเป็นลูกค้าเท่งพอดีพรุ่งนี้พี่เลี้ยงพนักงานกะเพราอาจารย์คงเนี่ย1,000 กล่อง 11 โมงไข่ดาว3 ใบกล่องละ3 ใบ
ขอให้มีเถอะวะไอ้ลูกค้าคนอย่างมึงเนี่ย ขอให้มีเบอร์เรื่องมากดี
1,000 กล่องเฮ้ยถ้าสั่งง่ายอย่างงี้พี่ขอเพิ่มไข่ดาวเป็นกล่องละ10 ใบ ทันไหม อันนี้ซ้ายก็ไม่ไปนู่นซ้ายก็ไม่ได้เข้ามา ถ้าขวาได้เลย อ้าวก็อยากทานขนมจีนแม่มาลาน้ำยาเท่งเถิดเทิงก็นี่สี่แยกบางพูนะแล้วก็ยังมีกะเพราอาจารย์คงด้วยก็แวะมาทานกัน
แต่ถ้าอยากทานบะหมี่โหน่งไปนครนายก
ไปนครนายก
แต่เปิดทุกวันเหรอไม่ใช่เนี่ยจันทร์
หยุดจันทร์อังคาร
อยู่จันทร์อังคาร
แต่ทีนี้จันทร์อังคารจะไม่หยุดแล้ว
เพราะว่า
เพราะว่าจันทร์อังคารมาเข้าฝัน
น้อยใจ
น้อยใจอย่าหยุดเลยทำไมวันอื่นไม่หยุดวันเขาหยุด
แล้วร้านโหน่งคอฟฟี่อ่ะ
โนคอฟฟี่เปิดทุกวัน
เอาทุกวัน
เปิดทุกวัน
แล้วก็
จันทร์
เอี่ยมสุข
พูวิลล่าก็เปิดทุกวัน 24 ชั่วโมง
วิลล่าอ๋อ
ผ่านไปผ่านมาจังหวัดนครนายกก็แวะไปได้มาสี่แยกบางพูก็แวะมาที่นี่
แต่ถ้าไปแถวบางใหญ่
นะ บางใหญ่ก็
แถวซอยวัดพระเงิน
ตำหูแตกแล้วก็กาแฟเมซอน
ได้แต่ตอนนี้ตำหมูแตก ยังไม่เปิดมั้ง
กำลังเตรียมงานฮะ
โหติดเป็นเดือน2 เดือนเนอะ
เตรียมงานเพราะว่าสิงโตจะมาช่วย
โอ
สิง้โตลิเกนี่มี9 คืน
กูว่าสิงโตแดกเจ้าของร้านแล้วมั้งกูว่าเนี่ย
พี่หม่ำติดต่อสิงโตไป
อ๋อเหรอ
สิงโตน่าจะเป็นของบอลเชิญยิ้มแล้วก็ลิเกเป็นของยอดอร่อยเป็นของพ่อแหวง
อ๋อเหรอ
ลิเก 9 คืน 9 คณะสอนรามน้ำเพชรพรเทพพรเทวี
งานทำบุญ100 วันใครวะเนี่ยฮะ
เปิดร้านตำหูแตก
อ๋อเหรอ
นี่เขาไม่ได้บอกพี่ดิ
ไม่ได้บอก
ก็อีกวันนึงน่าจะจัด9 คืน 9 วันแล้วก็วันสุดท้ายก็คือเปิดร้านเลยเปิดร้านเลย
ปิด ร้านทุนหมด
ดีดปาก
โอเค
อ้าวถนัดตรงไหนใกล้ตรงไหนลองแวะมาทานดูนะครับเดี๋ยวของพี่หม่ำเร็วๆนี้แน่นอนตำหมูแตก
ครับผมอ่ะขอบคุณมากฮะวันนี้อยู่ที่ร้านผมเดี๋ยว
โอ้โหจุกเลย
คลิปต่อไปค่อยว่ากันขอบคุณมากครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสุขภาพแข็งแรงครับร่ำรวยครับทุกบ้านนะครับ
ดึกแล้วยังไม่นอนเช้ายังไม่ได้นอนเมายังไม่ได้ถอนไม่นอนไม่นอนฉันนอนไม่หลับ